สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมเดินเข้าป่า แล้วผมมาเจอ <laughs> คางคกตัวนี้มันอยู่ในต้นไม้นะทุกคน ต้นไม้นี่สูงนะทุกคน จากพื้นนะเนี่ย นี่ อันนี้เป็นตอไม้นะ ดูว่าเป็นหยังคางคกจึงสามารถขึ้นได้ <laughs> ต้นไม้ตัวนี้มาอยู่ตรงนี้นะทุกคน สงสัยมันจะขึ้นไปให้มันสุกตรงนี้หรือเปล่า นี่ไง คางคกนะ คางคกพวกนี้มันมีพิษนะทุกคน พิษของมัน มันจะอยู่ตามต้นของตัวนี้นะทุกคน ต้นที่เป็นต้นๆ นี่นะ คางคกตัวนี้กินบ่ได้นะทุกคนนะ มีพิษร้ายแรงนะทุกคน บ่ฮู้ว่ามันขึ้นไปหยังนะทุกคน แล้วมันขึ้นได้แนวใดนะ สงสัยมันจะปีนตัวนี้นะทุกคน <laughs> ปีนตัวนี้มาอยู่ตรงนี้ มันเก่งโพดนะ อันนี้คือมันสามารถขึ้นได้นะ มันเป็นกบตัวน้อยๆ มันเป็นคางคกตัวน้อยๆ มันสามารถขึ้นได้ มันขึ้นได้ มันเก่งหลายนะทุกคน เฮาก็สามารถขึ้นได้คือกัน ถ้ามีเป้าหมายนะ เฮาขึ้นได้แน่นอนนะทุกคน <laughs> คางคกตัวน้อยๆ นี่เก่งหลาย มันบ่ได้ขึ้นมาง่ายๆ นะนี่ นี่ สูงนี่ แต่ว่ามันสามารถขึ้นได้นะ เก่งหลาย นี่ สวยงามนะทุกคน ถ้าเป็นพวกที่เขาชอบเลี้ยงสัตว์แปลกๆ นี่ เลี้ยงดีนะ เลี้ยงกบ เลี้ยงสัตว์แปลกๆ นะ ขึ้นได้ไงบ่ฮู้ อันนี้ก่อนทุกคน ทุกคน เรามาดูปลาขึ้นน้ำกันนะ นี่ นี่ปลาอยู่ในนี้นะทุกคน นี่ มันกำลังจะขึ้นน้ำตัวนี้ไปนะ อยู่ในนาตัวนี้นะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันนะ มันขึ้นได้ปะ นี่ ปลานะทุกคน ปลาน้อยนะ แต่ว่าถ้าเอาไปปิ้งนี่น่าจะแซ่บ <laughs> มีหอยด้วยนะทุกคน นี่ ปลานะทุกคน นี่ ดูนะ มันกำลังจะขึ้นน้ำตัวนี้ไปนะ ดูนะ นั่น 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 ขึ้น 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 ตกลงแล้ว สองตัวนี้ ใหญ่หน่อยหนึ่ง ให้เจนจะได้ซะ เรียวเปีย ถ้าอย่างนั้นเจ๊ตัวแดงโส <laughs> โอ้เดี๋ยวรอ นี่นะทุกคนปลา เดี๋ยวจับมัน ขึ้นไปนี่นะ นี่ มีหอยด้วยนะทุกคน มันบกขึ้นแล้วนะทุกคน โอเค
Cov es ncauj dej ces xav mas tawg tag tag.
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
Txhub cov ncauj dej nkaus xwb. Txhub ces ua ib kab ib kab ib kab ntawd ces.
ขึ้น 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 ขึ้น
Tawg cov ncauj dej nkaus.
Txhub cov ncauj dej mus puag nrad
Tawg cov ncauj dej nkaus. Nyab no tas ntshe zoo heev
Yog,
yog
muaj mos.
Tsis nyiaj poob os.
Tsis nce ne.
Tau saib li. Cov nyaj tsis piav.
มาดูต่อนะทุกคน นี่ โอ้ ปลาขึ้นน้ำตัวนี้ ขึ้นไปในนาตัวนี้นะ มีไหลอยู่นะทุกคน นี่มีหอย หอยปากกว้างนะ นี่ปลานะทุกคน ดู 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 เห็นปลาปะ โอ้ มันขึ้นตัวนั้นเลยทุกคน นี่ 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 สองสามโต แต่มันเป็นโตน้อยๆ นะทุกคน ปลาเข็ง แล้วก็ นี่ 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 ขึ้น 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 ตัวนั้นน่าจะขึ้นนะ เดี๋ยวไปดูตัวใหม่ตัวนี้ ตัวนี้บ่ขึ้น ดูตัวนี้ เฮามาแล้วมันบ่ขึ้นแล้วนะ ตัวนี้คือปลาเข็งนะทุกคน เดี๋ยวปล่อยมันขึ้นน้ำไป ขึ้น <laughs> มันบ่ขึ้น ขึ้นไป ขึ้นไป ไป ไป อันนี้ปลาซิวนะ ไป บ่รบกวนละ สวัสดีครับ นี่ วันนี้มาเบิ่งนานะทุกคน ดูครับ มีแต่คนทำนาเท่านั้นจึงจะเข้าใจนะทุกคน ฝนตกเมื่อวานนี้ คันนานี้ร่วงหมดแล้ว ประมาณ 10 เมตรนะตรงนี้ทุกคน ยังมีหลายกว่านี้อีกนะทุกคนเอ้ย เดี๋ยวผมพาไปดูนะ น้ำท่วมแล้วก็คันนานี้หายเกลี้ยงนะทุกคน เดี๋ยวพาไปดูนะ ตัวนี้อีกนะทุกคน นี่ ตัวนี้ประมาณ 5 เมตรนะทุกคน แล้วก็ตัวเสียหายหนักๆ แม่นตัวนี้นะทุกคน น้ำมานี่ น้ำมาจากห้วยนะทุกคน นี่ ถลายมาหมดเลย นี่ ตัวนี้ 20 เมตรได้นะทุกคน นี่ นี่ แล้วก็น้ำมาทางพี้มานะทุกคนเอ้ย นี่ คันนานี้เกลี้ยงหมดแล้วนะครับ ตัวนั้นประมาณ 20 ปลายเมตร 20 ปลາยเมตรอีกนะทุกคน สามคันนา สามไฮ่นาตัวนี้นี่บ่เป็นเอาแล้ว แล้วก็มันจะทะลุไปตรงนี้นะทุกคนเอ้ย นี่ ทะลุไป คันนาอีกสองคันตัวนั้นแม่นเกลี้ยงหมดแล้วนะ ยาวที่สุดแม่นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ตัวที่ผมยืนตัวนี้นะ ประมาณ 20 กว่าเมตรได้นะทุกคน มีแต่คนทำนาที่จะเข้าใจนะทุกคนเอ้ย เสียหายหนัก ปีนี้นี่สงสัยไม่ได้ข้าวกินแล้วทุกคน คันนาแตกหมดแล้ว ตรงนั้นก็แตกนะ แล้วอีกตัวนี้ก็แตกอีกนะ แต่ตัวนี้แตกบ่ยาวเท่าไหร่ อันนี้เสียหายหนักนะ คันนาเพิ่นเนาะ สูงแล้วก็ใหญ่ ถ้ามันแตกอย่างนี้น้ำบ่อยู่แล้วนะ น้ำถลายมาทางพี้มาแล้ว น้ำแห้งหมดแล้ว แล้วก็อีกตัวนั้นอีกนะ แตกหมดเลย ประมาณนี้นะทุกคน นานี่แตกหมดแล้ว สงสัยบ่ได้ข้าวกินแล้ว ข้าวนี่ถูกดินถมหมดแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะ